สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์และก็ลัคนาสิงห์นะครับดวงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับเป็นคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เป็นเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเพราะนี่เป็นพลังดวงของท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมนี้นะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนะครับแล้วก็ในเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินนะครับที่จะมีเข้ามาและก็ในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะครับจะ เป็นไปในแนวทางใดบ้างนะครับโดยกว้างๆโดยส่วนรวมนะครับ และก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะครับ จะสื่อพลังความหมายดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดนะครับให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ไพ่ใบแรกนะครับเป็นพลังตัวตนในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ หกไม้เท้านะครับก็บ่งบอกถึงสถานการณ์ของความสำเร็จได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นพยายามอะไรมาก็ตามนะครับก็จะได้รับชัยชนะความสำเร็จที่จะทำให้ท่านไปสู่เส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในการที่จะได้รับผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามา อย่างมั่นคงรุ่งเรืองนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสดีๆไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็จะไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีหรือที่จะ ที่ดำเนินการอยู่แล้วมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จนั้นอย่างมั่นคงนะครับ หนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสของการสร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในการที่จะก่อโกยผลประโยชน์ต่างการเงินต่างทรัพย์สินผลตอบแทนเข้ามานะครับก็เป็นการสร้างเส้นทางใหม่ๆของรายได้รายรับที่เข้ามาเติมเต็มใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่ท่านได้รับชัยชนะในการไปสมัครงานเอาไว้ก็ตามนะครับที่จะรับโอกาสได้รับเลือกให้เป็นผู้ที่ได้มีงานทำมีอาชีพหรือบางคนก็จะมีการ พิจารณาไตร่ตรองนะครับในการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองหรืออาจจะมีการพิจารณาจากงานอดิเรกขึ้นมานะครับที่จะสร้างเป็นธุรกิจรายได้รายรับเป็นการเปิดโอกาสเส้นทางใหม่ๆในการที่จะรับผลประโยชน์เข้ามานะครับก็เป็นความดีๆนะครับแล้วก็เจ็ดเหรียญนะครับสังคม เปิดโอกาสนะครับที่จะให้ท่านนั้นได้รับความสำเร็จนะครับอะไรที่มีการ ทุ่มเทมาก่อนหน้านี้นะครับเปลี่ยนพยายามมาลงทุนลงแรงนะครับใส่ใจต่างๆที่รอคอยในเรื่องของความสำเร็จนั้นก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสของความสำเร็จนะครับได้รับเกื้อกูลจากพลังทางสังคมในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องกับความมั่นคงความสำเร็จนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามนะครับในครัวเรือนพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ตามนะครับมีพลังสนับสนุนที่มั่นคงแข็งแรงหรือจะเป็นสถานที่ก็ตามหรือโดยเฉพาะในเรื่องของยานพาหนะนะครับในการที่จะใช้ประกอบสัมมาอาชีพของท่านนั้นจะเอื้อกูลอำนวยประโยชน์ให้กับท่านอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะสร้างผลประโยชน์ให้ท่านได้กอบโกยในทิศทางที่ดีสร้างความมั่นคงเดินหน้าเติบโตนะครับ และก็สิบเหรียญนะครับ การที่จะกอบโกยผลประโยชน์กับความสำเร็จโดยเฉพาะการทำงานในการผลิตอะไรต่างๆที่มีลูกน้องมากมายหรือการทำงานใดๆก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารอะไรก็ตามนะครับที่จะมีผลประโยชน์ร่วมกันในความสำเร็จนั้นที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะกอบโกยผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาสร้างความมั่งมีสีสุขเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าท่านจะจับตามอะไรในช่วงนี้นะครับจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามหรือที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์บางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการสร้างอะไรใหม่ๆที่ดังกล่าวมานะครับบางทีก็นำเงินออมของตนเองหรือการร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนในครัวเรือนญาติพี่น้องนะครับในการที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับก็เป็นการสร้างความสำเร็จในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับ Justice นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นกับโครงการใหม่ๆในช่วงนี้นะครับที่มีเข้ามาหรือใครที่รอคอย ในเรื่องของการแข่งขันการช่วงชิงกับโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญสำคัญนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับชัยชนะที่รอคอยผลตอบรับผลตอบแทนนั้นเข้ามานะครับซึ่งอาจจะมีคู่แข่งมากมายนะครับที่ในเชิง กลยุทธ์ต่างธุรกิจนะครับที่อาจจะมีคู่แข่งต้องต่อสู้กันก็ทำให้ท่านมีโอกาสได้รับชัยชนะและก็ได้ดำ ดำเนินการลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับที่จะเป็นโครงการใหม่ๆที่จะมีเข้ามาที่รอคอยเข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรมากมายให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เด็ก ถือดาบ อาจจะมีพลังของความหัวร้อนบ้างนะครับในช่วงนี้ของ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับที่อาจจะมีเรียกว่าเป็นผู้ที่ มีความดื้อพอสมควรนะครับเรียกว่าด้วยความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับซึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ท่านนั้น บางสถานการณ์ก็มีความหงุดหงิดบ้างในบางอารมณ์นะครับที่มีอะไรเข้ามา ตั้งถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับ บางสถานการณ์บางท่านก็จะเรียกว่าเหวี่ยงวีนกับคน ข้างๆรอบข้างได้ง่ายๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาหรือบางทีจากเพศตรงข้ามนะครับ ที่เข้ามาสร้างอารมณ์หงุดหงิดให้เกิดขึ้นหรืออาจจะใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะมีเข้ามาสร้างสภาวะทำให้ท่านเสียความรู้สึกได้ในบางโอกาสบางอารมณ์นะครับที่ทำให้ท่านหงุดหงิดขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับในความเชื่อมั่นในการที่จะปรับสมดุลได้ในทิศทางที่ดีจะทำให้ท่านนั้นบริหารการงานธุรกิจของท่านไปสู่เส้นทางของความปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดีนะครับ The Hermit นะครับ การรู้จักข่มใจนะครับรู้จักในการใช้หลักธรรมะมาดูแลมาควบคุมในสถานการณ์ต่างๆแม้จะหงุดหงิดงุนหนันปรันเร่งอะไรก็ตามนะครับหรืออะไรไม่สบอารมณ์ก็ตามนะครับท่านก็จะรู้จักในความนิ่งในการใช้ ความ พิจารณาพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลหรือบางทีก็นำหลักธรรมะมาบริหารมาจัดการในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะทำให้เดินหน้าสู่ความสดใสในทิศทางที่ปลอดภัยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อกูลนะครับแล้วก็ให้ท่านนั้นเติบโตในทิศทางที่ดียุ่งอารุ่งเรืองยิ่งขึ้นเดียมเปอเรอนะครับขึ้นมาในเรือนของที่เก้านะครับในเรือนของการที่จะได้รับความเติบโตมากกว่าที่ผ่านมาในความสำเร็จนั้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับกับการบริหารที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพนักปกครองที่ดีนักบริหารนักจัดการที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ทำให้ท่านนั้น เสริมสร้างพลังแห่งความเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยภูมิความรู้ด้วยความสามารถของท่านนะครับแม้จะมีบางอารมณ์ ที่หงุดหงิดบ้างพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างก็ตามนะครับแต่การดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ท่านนั้นบริหารการงานธุรกิจของท่านหรือจะมีคู่แข่งอะไรมาก็ตามนะครับท่านก็สามารถคว้าชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็โอกาสของการสร้างโครงการอะไรใหม่ๆนะครับ หรือบางท่านก็มีโอกาสได้รับการพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเห็นถึงในเรื่องของความสามารถของท่านนะครับในการพิจารณาในเรื่องของ ความเติบโตระดับเงินเดือนระดับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับบางท่านก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะครับกับการไปเริ่มต้นกับตำแหน่งอะไรใหม่ๆที่ใหญ่ที่สำคัญกว่าเดิมที่มีเข้ามานะครับหรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปรับโครงการในต่างประเทศหรืออาจจะไปลงทุนธุรกิจของตัวเองในต่างประเทศหรือมีการติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับร่วมทำธุรกิจด้วยกันเป็นการขยับขยายความเติบโตมีการลงนามทำสัญญากันอะไรกันในช่วงนี้นะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในบางเวลาในบางโอกาสก็ตามกับการเริ่มต้นนะครับเพราะว่าหนึ่งดาบในเรือน ของ ที่สิบหรือป้ายไทยสำรับใบแรกนะครับในเรือนของกัมมะนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างเข้ามาให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะ คุย ต่างได้ด้วยความปลอดภัยนะครับกำจัดปัญหานั้นตั้งแต่ดาบแรกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาบานปลายนะครับก็ทำให้มีความเติบโตไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จสู่ยอดมรรคความสำเร็จรุ่งเรืองที่เข้ามาเติมเต็มนะครับแปดเหรียญนะครับการที่ท่านใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นพัฒนาความเติบโตตั้งคุณภาพประสิทธิภาพขยันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านมีโชคมีลาภในเรื่องของความสำเร็จในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามามีโชคมีลาภนะครับในเรือนของลาภะในการที่จะท่านกอบโกยผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามา มากมายนะครับเติบโตมากกว่าเดิมในการที่จะได้รับเพราะว่าท่านใส่ใจในเรื่องของการเติมรายละเอียดในเรื่องของเกินการเติมประสิทธิภาพด้วยไอเดียหลากหลายมากมายนะครับแล้วก็ด้วยความขยันหมั่นเพียรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ได้รับโอกาสของการได้รับผลตอบแทนมากกว่าเดิมในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ และก็ไพ่ในเรือนที่สิบสองนะครับในเรือนของวินาศก็ตามนะครับแต่จะมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ท่านได้รับโอกาสของความสำเร็จนั้นเข้ามาเติมเต็มนะครับมาเลี้ยงดูทั้งตัวเองและครอบครัวพลังสนับสนุนจากคนในครัวเรือนพลังสนับสนุนจากพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอุ่นนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับมีพลังในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับทั้งอัศวินถือเหรียญนะครับในเรือนของพันธุก็ตามนะครับและก็ ไพ่สิบถ้วยนะครับที่ขึ้นมาในพลังแห่งครอบครัวพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอุ่นพลังแห่งความสามัคคีในองค์กรก็ตามนะครับของบุคลากรที่ร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความอบอุ่นด้วยความสามัคคีก็เป็นพลังที่สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าอะไรจะส่งผลมาให้กระทบก็ตามนะครับก็ได้รับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะรับมือแก้ไขนะครับและก็บริหารไปสู่ความเติบโตได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีที่จะสร้างความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลในช่วงนี้การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับเข้ามาเติมเต็ม ตั้งเส้นทางเก่าๆนะครับที่เป็นการสร้างรายได้รายได้เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็เส้นทางใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ว่างงานมีโอกาสได้มีงานทำมีอาชีพหรือคนที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็มีการต่อยอดมีการขยายสาขาเปิดเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มหรือไม่ได้ขยายความเติบโตสาขาอะไรใหม่ก็ตามก็จะมีการเติมพลังในการทุ่มเทคุณภาพประสิทธิภาพมีการขยันมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับหรือในเรื่องของผลประโยชน์ผลต่างในต่างกำไรนะครับซึ่งบางทีนั้น ท่านรอในเรื่องของผลประโยชน์อย่างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ท่านรอโอกาสรอจังหวะให้มีความแตกต่างในเรื่องของการ รายได้ที่ซื้อมากับจำหน่ายออกไปให้เกิดผลแตกต่างในทิศทางที่มากที่จะได้ผลกำไรมากมายนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มบางท่านก็การเงินที่มาจากการที่ไปจัดการเกี่ยวข้องกับความถูกต้องความยุติธรรมของผู้อื่นให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยในทิศทางที่ดีแล้วก็ได้ผลตอบแทนเข้ามานะครับการดึงดูดเงินจากพลังแห่ง ความสำเร็จของท่านนะครับที่ดึงดูดเงินทั้งต่างประเทศเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับก็ทำให้สภาพเงินในช่วงเวลาดังกล่าวนี้สภาพคล่องสร้างความอุดมสมบูรณ์ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับในช่วงนี้บางสถานการณ์นั้นก็จะมีการใช้จ่ายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสัตว์เลี้ยงก็ตามนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นมีการใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็แต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรนะครับเพียงแต่อาจจะจ่ายเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางการเงินจะเข้ามาอย่างมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเงินในประเทศต่างประเทศก็ตามนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับคนที่โสดนั้นนะครับสถานการณ์ของความเป็นโสดหลายๆท่านก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดต่อเนื่องเช่นกันนะครับทั้งไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับหกไม้เท้าแล้วก็ตั้ง The Emperor ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้ง The Hermit ขึ้นมาก็น่าจะบ่งบอกสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างเหนียวแน่นนะครับที่บางคนนั้น แม้จะอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับบางทีก็ยังเดินหน้ามายังไม่เจอความรักนะครับหรือบางคนก็เป็นคนที่นิ่งเงียบในสถานการณ์ของการที่จะสร้างความสัมพันธ์รักให้เกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะไม่ถึงวันเวลาหรือไม่ก็ได้พบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะครับเก็บตัวเป็นส่วนตัวนะครับในความวิเวกวังเวงส่วนตัวนะครับก็เลยไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็ใช้ชีวิตอยู่กับการบริหารหน้าที่การงานธุรกิจนะครับให้มีความเติบโตหรือใช้ชีวิตกับคนในครัวเรือนนะครับมีความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองอย่างมีคุณค่านะครับก็เลย ไม่มีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ปรารถนาที่โหยหาขึ้นมานะครับหรือบางคนก็เรียกว่าตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับในการที่จะไม่เปิดความรักเข้ามาง่ายๆหรือแม้จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามนะครับก็เพียงแต่อยู่ในความรู้สึกนะครับที่ตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่เท่านั้นเองความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าไหร่นะครับก็ยังต้องโสดต่อไป ส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มความรักที่ดีๆเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มีโอกาสของการไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับที่ร่วมครัวเรือนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันไปสู่เส้นทางของการจดทะเบียนสมรสอะไรในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นที่มีเข้ามานะครับการได้รับโอกาสชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นโอกาสของการพบกับชาวต่างชาตินะครับของบางคนก็มีเข้ามาได้ด้วยนะครับและความรักความสัมพันธ์นี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสในการที่จะพัฒนาไปการ ใช้ชีวิตคู่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะมีเข้ามา ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับหรือคนคบก็ตามความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเอาใจใส่ให้ไปสู่เส้นทางของชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีนะครับที่มันเพียรที่จะเติมเต็มพลังแห่งความมีคุณค่าซึ่งกันและกันให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่เคยดูแลอย่างมีคุณค่ามั่นคงอย่างไรนะครับก็ดูแลกันอย่างนั้นแล้วก็มีการเติมเต็มอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่ให้ มีความสัมพันธ์นั้นมั่นคงเหนียวแน่นในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไม่มีความสุขอบอุ่นแม้นมีบางสถานการณ์ที่จะเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะดูแลนะครับรู้จักที่จะข่มใจรู้จักที่จะระงับอารมณ์นะครับที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะนำมาซึ่งความสุขความมั่นคงในความรักความผูกพันนะครับบางช่วงบางท่านนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้บางคู่ที่คบกันอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะเกิดสถานการณ์ของการใช้ชีวิตคู่กันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามาหลังจากที่คบรอคอยรอโอกาสกันมา นานพอสมควรนะครับบางทีก็สังคมเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้ใช้ชีวิตคู่เกิดขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันแม้จะไม่มีในเรื่องของการแต่งงานอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้ไปเซ็น ใบสมรสอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันจดทะเบียนนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับให้ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์แห่งความรักเข้ามาเติมเต็มนะครับ ส่วนที่ใช้ชีวิตคู่ถ้าคู่ใดที่ไม่มีโอกาสในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสในช่วงนี้นะครับที่อาจจะมีการชักจูงกันชวนมือ จูงมือกันไปนะครับเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสมรสเพื่อสร้างกระชับความสัมพันธ์ให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อสร้างความแน่ใจในความรักความสัมพันธ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับให้เติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีปัญหาเข้ามาบางช่วงบางเวลาก็ตามของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับปัญหาจะได้รับการถูกคลี่คลายแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็หันมาดูแลใส่ใจให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีความมั่นคงนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ภาพรวมๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นนะครับมีความสำเร็จมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ